ทวีพรพานิชเจ้าของแฟนเพจแพทย์พูนทวี ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแพทย์พูนทวีกุมารแพทย์ผสมผสานแพทย์ผสมผสานนะครับ วันนี้เราคุยกันในเรื่องของ บุคลากรทางการแพทย์มาทักเรื่องการรับประทานยา ใครที่รักษากับผมอยู่นะไม่ว่าจะเป็นออนไลน์หรือว่ามาที่โรงพยาบาลนะครับ แล้วทักว่ากินยานั้นเนี่ยตัวเนี้ยกินแล้วไม่ดี นะจะเกิดอะไรขึ้นแล้วต้องทำอย่างไรนะครับ เดี๋ยววันนี้เล่าสู่กันฟังแล้วกันครับ เพราะว่าเหตุผลเนี้ย มีหลายคนนะที่ทำให้หลุดออกจากการรักษาไปนะผมก็ไม่ได้ว่าอะไรนะ เพราะว่ามันขึ้นอยู่กับตัวคนไข้เองนะผมผมบอกเสมอครับว่าการรักษาโรคผิวหนังอักเสบเรื้อรังเนี่ย มันมีชนิดของมัน นะแล้วต้องกินยาต่อเนื่องนะครับจนกระทั่ง หายขาดหรือเปล่า นะถ้าเกิดว่าบางคนอยากจะแค่บรรเทาเฉยๆก็หยุดเองก็ได้ครับผมไม่ไม่ได้ว่าอะไรแต่ว่าคุณต้องควบคุมการกินการอยู่ไปตลอดชีวิตแค่นั้นเองนะ แต่ถ้าเกิดว่าจะไปรักษาแนวอื่นก็ไม่ได้ว่าอะไรครับนะเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าผมก็เปิดโอกาสอยู่แล้วครับเป็นสิทธิของคนไข้ในการที่จะเลือกในการรักษาหรือไม่รักษานั่นเองนะผมให้สิทธิ์คนไข้เต็มที่เลยนะเพราะฉะนั้นผมถึงบอกไงครับว่าต้องการที่จะรักษาให้หายขาด หรือแค่บรรเทานะผมจะถามตั้งแต่แรกเลยครับแต่ก่อนหน้าที่ผมจะมาคุยกันหรือรักษากันเนี่ยก็คงต้องดูคลิปผมก่อน นะอย่างน้อยสองสัปดาห์หรือว่าประมาณสิบสี่วัน วันละคลิปนะอย่างน้อยนะฮะแล้วลองปฏิบัติตัวดูตามที่ผมแนะนำควบคุมการกินการอยู่อย่างไรนะครับ แล้วดูซิว่าไหวไหมถ้าไม่ไหวก็ไปหาคุณหมอท่านอื่นช่วยรักษาแค่นั้นเองนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูสิครับว่าเรื่องของผิวหนังอักเสบเรื้อรังนะครับในการที่จะรับประทานยานานๆแล้วเจอคุณหมอหรือว่าเภสัชเขาทักเนี่ย เราต้องทำอย่างไรนะครับ ทีนี้เรื่องของผิวหนังอักเสบเรื้อรังเนี่ยมันก็คือการรักษาโรคผิวหนังที่มีอาการต่างๆนะไม่ว่าจะเป็นจุดเป็นตุ่มเป็นปื้นเป็นผื่นนูนหนาแดงคันเป็นแผลเป็นสะเก็ดเป็นขุยอะไรก็ว่าไป แล้วรักษาเกินสองสัปดาห์ขึ้นไป ไม่หาย อันนั้นเขาเรียกว่าผิวหนังอักเสบเรื้อรัง นะครับส่วนอีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของการที่ผิวหนังเนี่ย เรียกว่ามีการติดสเตียรอยด์ ภาษาผมก็จะใช้เรียกว่าผิวบอบบางจากสเตียรอยด์ นะคู่กัน นะในการที่จะรักษาโรคผิวหนังอักเสบเรื้อรังนี้นั่นเองครับ ขึ้นอยู่กับว่าเป็นชนิดไหน นะถ้าเป็นผิวหนังอักเสบเรื้อรังชนิดติดเชื้อผมก็ต้องให้ยาปฏิชีวนะ นะขึ้นอยู่กับว่าเป็นเชื้ออะไร นะ ต้องต้องแยกไปนะครับ ทีนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าคนที่เป็นผิวปกติ นะที่ติดเชื้อนะครับแล้วให้ยาเนี่ยจะหายไว แป๊บเดียวครับอาทิตย์สองอาทิตย์เดือนเดือนสองเดือนไม่เกินเนี่ย หายแล้วนะครับแต่ถ้า มีผิวบอบบางจากสเตียรอยด์ มันจะใช้เวลานานมากขึ้น ผิวบอบบางมากใช้เวลารักษามาก ผิวบอบบางน้อยใช้ระยะเวลาในการรักษาน้อย แต่ช่วงระยะในการรักษาเนี่ยต้องควบคุมการกินการอยู่ด้วยในกรณีที่มีผิวบอบบางจากสเตียรอยด์นั่นเอง นะอันนี้หลายๆคนอาจจะยังไม่เข้าใจนะครับเรื่องของผิวบอบบางจากสเตียรอยด์เป็นอย่างไรนะคร่าวๆแล้วกันเนาะก็คือติดสเตียรอยด์นั่นแหละนะครับหยุดทาไม่ได้เลย พอหยุดทายาปุ๊บโอ้โหมาเลยผื่นเหอคันขึ้นมาปวดแสบปวดร้อนคันยุบยุบยิบยิบนะครับ แล้วเป็นตุ่มเป็นแตกเป็นแผลอะไรก็ว่าไปมีหลากหลายมากนะในการที่เขาเรียกว่ามีอาการถอนยาสเตียรอยด์นั่นเองนะอันนี้ก็เรียกว่าติด เพราะอะไรฮะเพราะมันต้องทาตลอด นะพอหยุดทาปุ๊บก็มีอาการถอนสเตียรอยด์เหมือนที่ผมพูดไปเมื่อกี้นะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือลักษณะของการที่มีผิวบอบบางจากสเตียรอยด์แล้วมีผิวติดสเตียรอยด์นั่นเองครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องควบคุมการกินการอยู่ร่วมด้วย ในการที่จะรักษาเรื่องของโรคผิวหนังอักเสบเรื้อรังนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราไปเจอเภสัช นะไปเจอหมอไม่ว่าจะเป็นญาตินะครับเป็นคนรู้จัก นะครับแล้วไปเห็นยาแล้วเนี่ยบอกว่าเฮ้ย ตัวนี้เนี่ยตกใจนะเขาก็จะตกใจกันหมูบอกปกติเขาไม่กินนานกันนะตัวนี้ คนไข้เป็นไงฮะ อ้าวเฮ้ยจะเชื่อใครดีวะเนี่ยจะเชื่อผม หรือว่าจะเชื่อคุณหมอหรือเภสัชคนนั้นหรือบุคลากรทางแพทย์อื่นๆนะครับทีนี้จะยังไงนะครับ ปกติเขาก็จะบอกว่าเอ้ยเขาไม่กินนานกันนะพวกเนี้ยนะครับเพราะฉะนั้นจะทำอย่างไร นะ อันแรกเลยก็คือดูดูตัวคนไข้เองครับ นะเพราะผมจะบอกเสมอนะครับเวลาที่รักษาโรคผิวหนังอักเสบเรื้อรังนั้น มันหายจากตัวคนไข้เอง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะอย่างแรกเลยคือคนไข้ไม่มั่นใจในการรักษาของผม นะเพราะอะไรฮะ ดูคลิปสองคลิปมั่งเอาแล้วมารักษาแล้วปรึกษาออนไลน์แล้วนะครับ บางคนไม่ได้ดูเลยเพื่อนแนะนำมา บอกญาติเขาแนะนำมาเขารักษาแล้วดีขึ้นแนะนำมาไม่ได้ดูคลิปเลย ไม่รู้จักผมเลยว่าเป็นคนอย่างไรรักษาโรคแบบไหน ต้องให้ควบคุมการกินการอยู่อย่างไรไม่มี ไม่รู้เรื่องนะครับแล้วก็มารักษากันนะครับอันนี้ก็คือเขาไม่รู้จักผมแล้วก็ไม่มีความมั่นใจในการรักษานั่นเองนะครับอันนี้คืออย่างแรก อย่างที่สองก็คือ มันเฮอเฮอยุบยุบ ฟังให้ดีนะฮะ เดี๋ยวเฮอเดี๋ยวยุบเดี๋ยวเฮอเดี๋ยวยุบ เป็นจริงตามที่ผมบอกหรือเปล่า ผมถ้าเป็นตามจริงอย่างที่ผมบอกเป๊ะเออ อันนั้นแหละครับใช่นะครับแต่บางคนบอกเอ้ยเอ้าทำไมกินแล้วมันเห่อขึ้นกินยาแล้วมันเห่อขึ้นนู่นนี่นั่นทั้งทั้งที่ไม่เคยรู้เลยครับว่า ไอ้ที่ผมพูดไปเนี่ยคือมีอาการถอนสเตียรอยด์นะครับช่วงแรก ไม่เข้าหูเขา เขาไม่เข้าใจ คือกินยาแล้วมันต้องยุบลงยุบลงยุบลงดีขึ้นนะครับแต่เขาไม่ไม่เข้าใจครับว่าช่วงแรกเนี่ย มันจะมีอาการถอนยาสเตียรอยด์อยู่ทั้งทั้งที่ผมพูดไปแล้ว นะมีแล้วนะครับเยอะด้วยนะหลายคนเลย นะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครนะครับที่มีญาตินะครับ แล้วเป็นคนรู้จักเนี่ยแล้วทักมาเนี่ย ว่าเออเนี่ยยาตัวเนี้ยมันกินนานไม่ดีมันเป็นยาปฏิชีวนะนู่นนี่นั่นอะไรก็ว่าไปผลข้างเคียงเยอะ เยอะนะครับมันต้องอยู่ในความดูแลของแพทย์ นะมันก็อยู่ในความดูแลของผมนี่แหละในการที่จะให้ยารับประทานยาต่อเนื่องนะครับ แล้วจะทำยังไง นะเมื่อคนมีคนทักแบบนี้เราก็จะใจแป้วนะรู้สึกเฮ้ยใช่เหรอมันถูกทางแล้วใช่ไหม นะให้ไปดูตัวเองก่อน นะว่าดูคลิปผมมั่นใจพอหรือยังครับคุมอาหารควบคุมการกินการอยู่มันเห่อขึ้นยุบลงตามอย่างที่ผมพูดหรือเปล่า นะมันจะได้มั่นใจมากขึ้นในการที่จะเข้าใจตัวเอง นะว่าถ้าเกิดว่าไม่มั่นใจนะครับให้ทำดังต่อไปนี้ ให้ถามคนที่ทักมานะครับว่าห้ามกินยานะยานี้มันกินนานไม่ดีนู่นนี่นั่น ให้ถามเข้าไปครับว่ารู้จักเรื่องของผิวบอบบางจากสเตียรอยด์ไหม ร่วมกับการติดเชื้อ ให้ถามเขาอย่างนี้ครับ ลองถามดูเลย นะ ถ้าเขาตอบว่าไม่รู้ ให้เขาดูคลิปผม <laughs> ง่ายๆนะไม่ต้องไปอธิบายนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเขารู้ อ๋อรู้จักนะผิวบอบบางจากสเตียรอยด์แล้วมีการติดเชื้อโอเค รู้จัก ให้ไปรักษากับเขา อันนี้จริงๆนะผมพูดเรื่องจริง นะเพราะฉะนั้นใครนะครับที่มีคุณหมอนะครับที่รู้จักผิวบอบบางจากสเตียรอยด์ผิวติดสเตียรอยด์ ร่วมกับมีการติดเชื้อ ให้เขาไปรักษาเลย ไม่ต้องมาหาผมก็ได้นะครับ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยการรักษาของผมนะครับมันหายจากตัวคนไข้เอง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อทำให้ภูมิต้านทานของคนไข้ที่ผิว ตรงที่มันบอบบางจากสเตียรอยด์เนี่ยมันสูงขึ้น แล้วยาเนี่ยมันจะออกฤทธิ์ได้ดีขึ้นในการกำจัดเชื้อที่มันอยู่ใต้ผิวหนังชนิดนั้นๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครนะครับที่รับประทานยากับผมอยู่นั่นแล้วคุมอาหารดีการกินการอยู่ดี คือมันจะยุบลงเรื่อยๆจริงๆอันนี้เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นมานานแล้วนะครับแล้วใครที่ขัดคำสั่ง ไปกินของนู่นนี่นั่นต้องห้ามนะครับของแสลงของที่แพ้ของที่หวานของที่มีสารเคมีสารพิษของหมักดองอาหารแปรรูปอาหารนอกบ้าน ผื่นมันก็เห่อขึ้นมา ตรงไปตรงมานะครับทุกคนนะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมมีหน้าที่ในการแนะนำนะผมถึงมีส่วนในการหายแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น นะบอกให้เดินจนจุดนี้ไปถึงจุดนี้ นะแต่คนไข้เป็นไงฮะบางคนก็เดินตรงดีหรอกช่วงแรกๆนะครับแต่พอสักพักหนึ่งเกิดอะไรขึ้นครับ ทะเลทลาย <laughs> เออทะเลทลายแล้วบางทีก็ออกไปเอ่อลำคลองห้วยหนองคลองบึงนะครับ บางคนก็ไปเจอบุคลากรทางการแพทย์นะนะทักจนใจแป้วครับออกทะเลออกมหาสมุทรไปเลย ก็มีเยอะนะครับอันนี้ก็เรื่องของคนไข้ครับเพราะว่าคนไข้ไม่มั่นใจในการรักษาไม่รู้จักผมเพียงพอ เท่านั้นเอง นะเพราะฉะนั้นเนี่ยในปัจจุบันนี้นะครับใครที่จะรักษากับผมนะครับผมขออนุญาตเลือก เลือกเฉพาะคนที่ต้องการอยากจะหายขาดจริงๆ ที่จะมาปรึกษาออนไลน์นะอันนี้ขอโทษนะฮะเฉพาะปรึกษาออนไลน์นะ แล้วดูคลิปอย่างน้อยสองสัปดาห์แล้ว นะอันนี้คือคือต้องขอเลือกแล้วล่ะนะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเยอะเกินไปแล้วก็เดี๋ยวผมคุณภาพไม่ดี นะในการที่จะรักษาคนไข้ไม่ไม่สะดวกอะว่าง่ายๆถ้ามันเยอะเกินไปคุณภาพจะตกนะ เพราะฉะนั้นใครนะครับที่ต้องการอยากจะหายขาดจริงๆหมอบอกมาเลย จะให้เลี้ยวซ้ายก็ซ้ายจะให้ไปทางขวาก็ไปทางขวาเอออันนี้แหละ ยินดีที่จะรักษามากเลย นะแต่ถ้าเกิดว่าคนไหนครับที่แบบเฮ้ยเอาไงดีวะเนี่ยเขาว่าว่าดีนู่นนี่นั่นเอาลองรักษาแล้วกันไม่ต้องมาครับ แล้วถ้ายังไม่ได้ดูคลิปสองสัปดาห์ผมงดปรึกษาออนไลน์ พูดตรงๆนะบางคนติดต่อมาแล้วโอนเงินมาให้แอดมินแล้วนะแล้วถามไปถามมาบอกว่าอ๋อเพิ่งดูคลิปได้สองวัน <laughs> แล้วผมทำไงรู้ไหมฮะผมบอกอ๋ออีกสิบวันสิบกว่าวันเนี่ยอีกสองอาทิตย์เนี่ยเดี๋ยวเจอกันใหม่ ฝากดูคลิปทุกวันนะครับช่วงนี้แล้วลองปฏิบัติตัวดู แล้วก็ นัดกันใหม่นะแล้วก็ค่อยคุยกันนะอันนี้ผมจะใช้แบบนี้แล้วนะครับ นะแต่ถ้าเกิดว่าคนที่ทำไม่ได้นะครับพอครบสองอาทิตย์แล้วเนี่ยโอ้โหหมอไม่ไหวแล้วงดเยอะเหลือเกิน ผมโอนเงินคืนครับ อ้าวอันนี้เรื่องจริงนะแต่อันนี้คือยังไม่มีนะเขาอยากจะหายกันจริงๆนะเพราะฉะนั้นนะครับใครนะครับที่บอกว่าจะลองรักษาอย่ามาครับ คุณเดินผิดซอยแล้ว นะคุณไปหาคุณหมอท่านอื่นเถอะ นะเพราะเพราะถือว่าคุณไม่ได้อยากหายขาดจริงนั่นเอง นะเพราะฉะนั้นใครนะครับที่อยากจะหายขาดจริงเนี่ยต้องดูคลิปผมอย่างน้อยสองสัปดาห์นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเร่งด่วนมากโอ้โหไม่ไหวหมอมันทรมานเหลือเกินมาโรงพยาบาลครับ อย่ามาเร่งรัดผมนะครับ ว่าเอ้ยหมอขอรัดคิวได้ไหมยังดูไม่ครบเลยสองสัปดาห์แล้วเนี่ยยังไม่ได้ลองปฏิบัติตัวดูเลยเนี่ย ขอมาปรึกษาออนไลน์ก่อนได้ไหมมาโรงพยาบาลครับ รวดเร็วทันใจแน่นอน นะดีไม่ดีอาจจะได้ฉีดเลือดด้วยฉีดซีรั่มเลือดปั่นให้มันบรรเทาไปก่อนก็มี นะเพราะฉะนั้นอย่าเร่งรัดผมนะครับ นะเพราะฉะนั้นใครที่จะมาปรึกษาออนไลน์นะครับ ถามแล้วเนี่ยขอให้ตอบตรงไปตรงมานะอย่าโกหกผมนะครับนะผมรู้นะ เพราะฉะนั้นใครที่ตอบตรงไปตรงมาอ่ะเราจะไปต่อกันนะแต่ถ้าเกิดว่าใครโกหก นะผม ผมก็จะให้มาโรงพยาบาลครับนะก็คือจะงดปรึกษาออนไลน์นั่นเองนะหรือถามแล้วไม่ตอบ อ่าผมถามแล้วนะพิมพ์ถาม นะแชทก่อนนะคุยกันช่วงแรกก่อนที่จะโทรไปเนี่ย แล้วไม่ตอบ โอ้โหผมงดปรึกษาออนไลน์หลายคนนะ อันนี้คือเรื่องจริงนะครับ ถามนะถามครั้งที่หนึ่งเอาก็ไม่ตอบขอโทษนะครับขอโทษตอบตอบคำถามด้วยครับครั้งที่สองก็ไม่ตอบ นะพอถึงครั้งที่สามเนี่ยผมขอนะ ของดปรึกษาออนไลน์แล้วกันนะครับเดี๋ยวคืนเงินเลยแล้วกันอะไรประมาณนี้อันนี้ก็เรื่องจริงนะครับมันเกิดขึ้นมาแล้วนะครับ ร้อยพ่อพันแม่ เมื่อก่อนนี้ผมพูดร้อยพ่อร้อยแม่ เข้าใจคำไหมคำนี้ไหม ก็คือหนึ่งต่อหนึ่ง คู่สามีภรรยาเนี่ยหนึ่งคนนะครับนะแต่ทำไมต้องพันแม่ก็คืออัตราส่วนหนึ่งต่อสิบครับ <laughs> อันนี้คือแซวในคนระบบของสังคมไทยนะครับ นะ ร้อยพ่อพันแม่ นะผมก็ไม่ได้อะไรนะแต่ว่าผู้ชายแม่รู้สึกเดี๋ยวนี้เป็นยังไงฮะเดี๋ยวไหนจะกิ๊ก ไหนจะกักไหนจะเพื่อนไหนจะเด็กไหนจะโอ้โหคนในปกครองเหรอหรือไง เยอะเหลือเกินนะผู้ชายในยุคนี้นะครับแต่ถามว่าผมเคยเป็นมาก่อนไหมก็เฉียดเฉียดนะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครนะ ที่จะต้องมารักษาออนไลน์นะครับแล้วผิดกฎกติกามารยาท อันนี้ผมถือว่ายังไม่ได้ต้องการที่จะหายขาดจริงๆยังแค่ ขอยังไงขอทดลอง ไม่ได้มั่นใจกับการรักษานะครับเพราะฉะนั้นขอให้ไปหาคุณหมอท่านอื่นครับ คุณหมอท่านอื่นเยอะเลย นะที่จะรักษาโรคผิวหนังอักเสบเรื้อรังได้ครับแต่ผมก็จะมามาในแนวหนึ่ง นะในแนวผสมผสานนั่นเองครับรักษาตามรากเหง้าของโรคภัยไข้เจ็บนะไม่มีการเลี้ยงไข้ครับใครที่จะบอกว่าเลี้ยงไข้ก็คือถามตัวคุณเองครับ ว่าคุณยังกินของที่แพ้ ของที่แสลงของที่หวานของที่มีสารเคมีสารพิษของหมักดองอาหารแปรรูปอาหารนอกบ้านอยู่ไหม ยังอดหลับอดนอนพักผ่อนน้อยเครียดกังวลหงุดหงิดฉุนเฉียววินเหวี่ยงอยู่ไหม นะถ้ายังมีอยู่ก็มันจะเห่อเห่อยุบยุบ นะครับแล้วก็ไม่หายสักทีนะเพราะฉะนั้นเนี่ยการรักษาเนี่ยมันต้อง ร่วมด้วยช่วยกัน นะไม่ใช่ผมรักษาคนเดียวหายจากหมอ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นไปไม่ได้ครับโรคนี้ เพราะอะไรฮะเพราะมันเป็นเกี่ยวกับตัวที่คุณทำมาเอง ทำยังไงหมอไม่เข้าใจ อ่าสมมุติเป็นที่แขน แล้วใครทายา คุณหมอทาเหรอ ผมทาให้ไหมไม่ใช่ <laughs> คุณเองอะครับหรือไม่ก็ญาตินะถ้าเกิดว่าทาที่หลังก็ทาไม่ถึงนะนะให้ญาติทาให้ทีหลังโอ้ย ญาติแต่ละคนก็มือหนักไม่เหมือนกันครับ บางคนก็ทาบางๆดีหรอกนะเชื่อหมอว่าเออให้ทาบางๆเช้าเย็นนะครับบางคนเห็นทาแล้วมันยุบดีมันเป็นสเตียรอยด์ไงนะทาปุ๊บโอ้โหเห็นพอกขาวเลยเพราะบางทีหมอให้มาเป็นกระปุกใหญ่นึกออกไหมฮะนะ พอกเลย นะพอกเสร็จแล้วเป็นไงยุบดีแล้วตอนนี้ติดใจสิยังไงล่ะครั้งต่อไปก็พอกต่อครับ นะพอกก็ไปพอกก็มาปรากฏว่าลามไปเรื่อยๆครับจนกระทั่งลามไปทั้งตัว นะผมมาตรวจทีหลังเนี่ยผมเลยรู้เลยครับว่าอ๋อ ไอ้คนช่วยทาเนี่ยสงสัยทาหนาแน่นอนเพราะอะไรฮะที่อื่นมันยุบหมดแล้วครับแต่เหลือที่หลัง หลังยังหนาอยู่นะ ผมก็ถามคนที่ช่วยทานะบอกโอ้โหทาหนาจริงไหมจริง นะเพราะมันจะมีผิวบอบบางจากสเตียรอยด์เยอะถ้าทาหนา ทาถี่ทาบ่อยทานานหรือความแรงของสเตียรอยด์เยอะนั่นเอง นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใครนะครับที่ทาสเตียรอยด์มาเยอะเอง ก็ต้องดูแลรักษาด้วยตัวเองนั่นเอง นะมันเหมือนเป็นการคล้ายๆอยู่กรรมอ่ะนะชดใช้กรรมที่ทำมาด้วยมือของตัวเองนะครับนะ เพราะฉะนั้นมันมันไม่ได้เกี่ยวกับที่ผมจะช่วย ไปรักษาให้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นไปไม่ได้ มันเหมือนผื่นตรงเนี้ยมันเหมือนเป็นหญ้าแห้วหมูนะใครรู้จักหญ้าแห้วหมูมั่ง นะครับคือมันจะมีหัวอยู่ใต้ดิน นะครับเหมือนกันครับเหมือนผื่นมันอาจจะเหมือนมีหัวอยู่ใต้ดินเหมือนกัน นะ แล้วหญ้าแห้วหมูคือยังไงครับต้องกำจัดยังไง ต้องถอนออกครับ ดึงออกรวมทั้งหัวด้วย มันถึงจะหายเกลี้ยงไปจนกระทั่งไม่มีร่องรอยหรือว่าไม่โตขึ้นมาใหม่ นะ แล้ววิธีการที่ผมรักษาก็คือเป็นการช่วยกันดึง แต่ผมดึงแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ แค่นั้นไงในการแนะนำบอกกล่าวนะบอกเออตรงนี้ต้องดึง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 ออกต้องไปควบคุมการกินการอยู่นู่นนี่นั่นที่ผมพูดเมื่อกี้ แล้วคุณไม่ดึง บางคนก็เอาเอาหญ้าแห้วหมูมาเติมอีกโดยการที่ทำให้มันผื่นเห่อขึ้น ก็มี นะเพราะฉะนั้นก็คือช่วยกันดึงสิครับ ถอนหญ้าแห้วหมูไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆผื่นมันก็ยุบลงยุบลงยุบลงไปเรื่อยๆนั่นเอง อันนี้คือการเปรียบเปรยเปรียบเทียบเท่านั้น นะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะหายจากตัวคนไข้เองนะครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะผมย้ำเกือบทุกคลิปเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครนะครับที่บอกว่าโอ้โหไม่ไหวหรอก อยากจะให้หมอรักษาให้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยไปหาคุณหมอท่านอื่น นะซึ่งซึ่งอาจจะ มียาในกลุ่มไบโอโลจิก นะซึ่งซึ่งมีคนไข้มาหาผมเนี่ยเราไปใช้กลุ่มนั้นมาแล้ว เดี๋ยวถ้าเกิดว่าหายขาดอย่างไรเนี่ยผมขอแล้ว ขอเข้ามารีวิว นะในการที่จะมาเล่าสู่กันฟังแต่ตอนนี้ยัง ยังอยู่ในขั้นตอนการรักษาอยู่ครับแต่ผื่นยุบดีมากเลยฉีดไปแค่เข็มเดียวเองนะครับ เอาละครับประมาณนี้นะครับเดี๋ยวยังไงจะนานเกินไปนะเรื่องของบุคลากรทางการแพทย์นะมาทักเรื่องของการกินยานานเกินไป นะเราต้องทำอย่างไรครับซึ่งก็ขึ้นอยู่กับคนไข้นะครับว่า มั่นใจกับการรักษามากน้อยแค่ไหนครับเข้าใจตัวผมมากน้อยแค่ไหนนะ แล้วก็ผื่นมันยุบยุบลงขึ้นเห่อๆเนี่ยตามการ ที่ผมพูดไปหรือเปล่า ตรงไปตรงมาเป๊ะไหมครับถ้าเกิดมันตรงไปตรงมาเป๊ะเอออันนี้ก็น่าจะมั่นใจกันในการรักษามากขึ้นนั่นเองนะครับแล้วผมก็จะให้ถามไปเลยครับว่า อันนี้คือสรุปสั้นๆเนาะ เอ่อรู้จักเรื่องของผิวบอบบางจากสเตียรอยด์และการติดเชื้อตรงนั้นหรือไม่ ถ้าถ้าไม่รู้จักก็ให้มาดูคลิปผม แล้วถ้าเกิดว่ารู้จักก็ให้ไปรักษาต่อกับคุณหมอท่านนั้นนะครับดูซิว่าเขาจะมีการ ควบคุมการกินการอยู่ไหมนะครับหรือว่าการให้ยาอะไรอย่างไรนะครับแต่ส่วนใหญ่จะจบที่กลุ่มไบโอโลจิก ก็คือการฉีดยาที่เป็นหมื่นๆนั่นเอง นะแล้วก็ต้องฉีดไปตลอดชีวิต นะ ถ้าใครปั๊มเงินได้ก็ แนะนำให้ไปฉีดนะครับนะเพราะจะได้ไม่ต้องควบคุมการกินการอยู่ แต่ตอนนี้มีหนึ่งคนแล้วนะฮะที่รักษาคู่กันนะรักษากับผมด้วยแล้วก็ไปฉีดยาในกลุ่มนี้ด้วย นะเดี๋ยวยังไงถ้าเกิดหายขาดแล้วเดี๋ยวขออนุญาตรีวิวแล้วผมขอไว้แล้วล่ะ คุณอุศนีสวัสดีครับบอกว่าเชื่อคุณหมอนะครับหายแน่ๆค่ะฉันกับลูกหายมาแล้วค่ะ เอ๊เดี๋ยวลูกยังยังไม่หายนะครับใกล้แล้วนะแต่ยังไม่หายนะครับนะ <laughs> เออ ป้าเบนเนาะสวัสดีครับคุณแอปบอกว่าสวัสดีครับวันนี้รักษาออนไลน์กับหมอวันแรกขอโทษที่ทำให้ล่าช้าครับหมอ ครับสำ มะขาม ส้มมะขามใช่ไหมทำอาหารแทนรสเปรี้ยวได้ไหมใช่ไหมผมไม่รู้ว่าแสลงหรือแพ้หรือเปล่า นะถ้าถามมาแบบนี้นะ ผมตอบไม่ได้ครับ ป้าเบนบอกว่าพี่สาวซื้อมังคุดมาให้ทาน ทานได้ไหมครับได้ครับผมกินได้เลยฮะ นะแต่ผื่นจะเห่อะนะครับ <laughs> เออตอบกวนนั่นเนี่ยหมอเนี่ย เออคุณธนากรบอกว่าพอดีหมอนัดไว้วันที่สิบเอ็ดครับหมออยู่ไหมครับ อยู่ดีครับ วันที่สิบเอ็ดเนี่ยนะ ส่วนเอ่อวันที่สิบสี่ สิบห้า สิบหกนะมิถุนายนนะผมไม่อยู่ครับ แล้วก็ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบหรือไงเนี่ยนะช่วงปลายเดือนไม่อยู่นะ คุณวัญญาเนาะบอกว่าช่วงนี้รักษากับหมออยู่อ้าวขอบคุณครับที่บอกเนาะ จะฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ได้ไหมครับได้ครับผมเขาก็ฉีดกันเยอะนะครับแต่ผื่นเห่อทุกคนครับร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่านี่บอกก่อนเลยครับ คุณแอปนะบอกว่าครั้งแรกไปหาหมอที่โรงพยาบาลได้ยาฆ่าเชื้อสองอย่าง ฉีดเลือดด้วยผ่านมาเจ็ดวันตอนนี้ผื่นยุบแห้งเรื่อยๆครับครับผมเราคุยกันแล้วนะไม่ต้องบอกก็ได้นะครับนะ เอาขอบคุณมากครับที่มาอุตส่าห์รีวิวนะวันนี้เราคุยกันแล้วโอ้โหกระตะกุกตะกักมากเลย เพราะอะไรครับเพราะคนไข้ใช้มือถือเล่นไลน์ไม่เป็น โอนเงินค่าตรวจโอนค่ารักษาออนจองคอร์สไม่เป็นครับ นะโอ้โหแอดมินผมบ่นอุบเลยว่าแอดมินเขางานยุ่งด้วยนะ นะเพราะฉะนั้นนะครับใครนะครับที่รู้ตัวว่าทำไม่เป็นนะครับอย่ามาถามแอดมินนะ ให้ถามคนที่รู้นะครับคนที่บ้านคนที่รู้จักอยู่แถวบ้านลูกหลานนะครับ ช่วยทำให้หน่อย ไม่ใช่ทำเองว่าโอนไม่เป็นนู่นนี่นั่นโอนไม่มาต้องรักษายังไงต้องส่งรูปไปที่ไหนอะไรยังไง ถามคนที่ทำเป็นครับอย่างงมนะครับถ้างมมาเนี่ยผมโอ้โห ผมเคยยกเลิกงดปรึกษาออนไลน์คืนเงินไปแล้วครับหนึ่งคน อ่าพูดเรื่องจริงครับคนสูงวัยนะ นะผมบอกให้ส่งรูปมาดันส่งรูปเก่ามาเนี่ยมีมาแล้ว นะครับเพราะฉะนั้นใครนะครับที่เล่นไลน์เล่นโทรศัพท์โอนเงินนู่นนี่นั่นไม่เป็นหาคนทำสิครับผมก็เคยบอกเขาแล้วนะครับคุณแอปเนี่ย มาเจอที่โรงพยาบาลเนี่ยผมบอกแล้วนะ นะผมเมื่อกี้ยังคุยกับแอดมินอยู่เลยบอกว่าเออผมอุตส่าห์บอกไปแล้วนะครับ ว่าทำอะไรไม่เป็นให้หาคนที่ทำเป็นสิครับ ในการที่จะมาเออมาช่วยทำให้นะครับไม่งั้นเดี๋ยวโอ้โหวุ่นวายกันไปใหญ่เลย นะวันนี้กว่ากว่าจะได้คุยกันเนี่ยโอ้โห เหนื่อย นะเพราะฉะนั้นคุณแอปนะรอบต่อไปผมนัดวันธรรมดาแล้วให้ลูกอยู่ด้วย นะอันนี้ผมก็เป็นการแก้ปัญหาส่วนตัวของผมนะ ก็คือให้ลูกหลานหรือใครเนี่ยที่เขาทำเป็นเนี่ยอยู่ด้วยกัน ในวันหยุดนะเพราะว่าเขาไปโรงเรียนใช่ไหมนะก็ให้หยุด ช่วงวันเสาร์วันเสาร์ผมหยุดไม่ได้ไม่ได้ ตรวจออนไลน์นะผมก็จะตรวจวันอาทิตย์นะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวนัดครั้งต่อไปทุกครั้งเนี่ยเป็นแบบคอร์สของคุณแอปเนี่ย ก็จะ วันอาทิตย์ตลอด นะเพื่อจะได้ให้มีลูกหลานเนี่ยช่วย ส่งรูป ถ่ายรูป แล้วก็เผื่อพิมพ์บอกมาด้วยนะครับมันจะได้สละสลวยนุ่มนวลขึ้นนั่นเองนะมันจะได้ง่ายขึ้นนะนะ คุณประจักษ์สวัสดีครับ คุณวัญญาบอกว่าสรุปคือให้งดวัคซีนทุกชนิดระหว่างรักษา ครับผม <laughs> เออ ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับผมนะเออจริงๆนะครับเรื่องวัคซีนนะ เอาล่ะโอเค ในช่องสีแดงไม่มีใครถามอะไรนะครับ เอาละครับประมาณนี้นะเรื่องของ คุณหมอคุณเภสัชนะครับที่ทักถามหรือว่าตกใจในเรื่องของการรับประทานยาที่นาน ก็เป็นไปด้วยประการราชนี้นะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ย ในวันพรุ่งนี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะงดไลฟ์แล้วเพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะลาพักร้อนครับแต่ว่ายังอยู่ที่โรงพยาบาลถึงประมาณสี่โมงครึ่งตอนเย็น นะเพราะฉะนั้นใครที่จะมาฉีดซีรั่มเลือดปั่นมาฉีดเลือดอะไรเนี่ยขอความกรุณาว่ามาก่อนสักบ่ายสอง นะไม่งั้นเดี๋ยวมาแล้วหมอไม่อยู่นะแม่ น่าเสียดายจังเลยอะไรประมาณนี้นะเพราะฉะนั้นให้มาเร็วๆหน่อยนะครับครับ ใครที่ดูอยู่นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเพื่อเป็นกำลังใจครับแล้วก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ก็นู่นเลยครับ เอ่อ วันที่หนึ่งใช่ไหมนะ หยุดน่าจะหยุดถึง วัน เอ่อพุธ พุธพฤหัสศุกร์เนาะ เสาร์อาทิตย์ก็หยุดไลฟ์นะไปเจอกันที่นู่นเลยวันจันทร์เลยครับตอนสองทุ่มนะครับ ก็จะคุยกันเรื่องอะไรนะเมื่อกี้บอกไว้แล้ว อ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวไปเจอกันใหม่อีกทีแล้วกันนะครับวันนั้นนะนะวันจันทร์ตอนสองทุ่มครึ่งครับ อ่ะโอเคครับอ้าวใครที่ดูผมอยู่นะปัจจุบันที่เป็นโรคประจำตัวที่ไม่หายขาดนะครับขอให้ทุกคนทุกท่าน หายขาดจากโรคภัยไข้เจ็บทั่วทั่วทุกคนทุกท่านเถิดครับสาธุครับสวัสดีครับ